งัวตัวบักใหญ่หนึ่ง ตับหน่อยๆ หนึ่งมา
เอาหั่นตอนเป็นบ่นี่
บีบ่มีบ่ บ่เห็น บ่เห็น ใส่บีมาใส่เนี่ย เกี่ยวกับเผ็ดครับ เอ้า 30
บ่เผ็ดเลยสิว่าอีหยัง เอามาให้เติม หั่นตอน หั่นตอนนะ เอาเลย เอาเลย หั่นตอน หั่นตอนนะ
งัวโตจักหมื่น
60,000
ซอยให้แน่กินเขาเจ้าก่อนสิ หาเนื้อดีๆ
ขาดังใหญ่
ครับ 30 กีบ
มันแบบเหนียวบ่ตัวนั้น ขาหลัง
เหนียว
ใหญ่
อันนี้ตัวขาดังหน่อย
ตัด ตัด
เนื้อวัวเขาซอย เอาไปกินที่มัน
มีดเฮาหลายบ่ล่ะ มีดเฮาช่วยกัน
โอ้ย กินสิ กิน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 
เฮ้ย เขาใส่หม้อไปต้มมั่ง
งานพวกนี้ไม่
ขี้เห็นบ่าวเฒ่าเอ้ย ขี้เห็นบ่าวเฒ่าเนี่ย
บ่เป็นหยัง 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 บ่ เฮาเฮ็ดเนื้อ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง แนวกินมันต้องเปิดออก บ่เป็นหยัง เออ เฮาบ่ได้ไปไลฟ์สดนะ เป็นวิดีโอซื่อๆ ถ้าเป็นไลฟ์สดน่ะแม่นอยู่ อันนี้มันสิเก็บไว้ซื่อๆ นะ เออ บ่ได้เผยแพร่ ถ้าไลฟ์สดทางเฟซบุ๊ก ทางไลน์น่ะแม่นอยู่ อันนี้เฮาบ่ได้ส่งให้ผู้ใดเด้อ เก็บไว้
โอ้ย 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 อย่าสู่ไลฟ์สดเด้อ เทียบเด้อ
บ่ บ่ได้ไลฟ์ บ่ได้ไลฟ์
หน้ากาก หน้ากาก จะไปหาเฮ็ดเทียบเด้อ